หืม อะไรเล่า
อ่านรันอ่านรันไปน่ารักไม่ไหวทุกคนแวะมาไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับผมสิบ สิบห้าทีเดี๋ยวไปแล้ว นะครับผมเพราะว่าวันนี้
ใช่ครับมัน
เป็นการรวมตัวครั้งยิ่งใหญ่ในบ้านดูมันดินะครับผมตอนนี้
<laughs> ใช่มีทุกคนมาเยอะมากๆครับทุกคนแบบทุกคนจริงๆครับ
ทุกคน วุ่นวายมากแล้วเราปลีกนิเวศออกมา
อยู่ตรงนี้
อยู่ชั้นหนึ่งนะครับชั้นสองนี่วุ่นวายมาก
ใช่ครับ
แต่ก็คิดถึงมากๆคิดถึงคิดถึงการรวมตัวแบบนี้มากแบบน้อยมากๆที่จะเกิดนะครับผม
อืม อืมเพราะว่าเรามาทำอะไรกัน
เพราะว่า
เราจะมา
เนื่องในวัน เนื่องในวันเกิดพี่ออฟในวันนี้นะครับผมก็มาเซอร์ไพรส์พี่ออฟ
เราจะมา Happy Birthday พี่ป๊อปพี่ออฟ
ใช่เซอร์ไพรส์ที่ เหมือนเซอร์ไพรส์แต่ไม่เซอร์ไพรส์ นั่นแหละครับ
<laughs> ตอนแรกก็จะเซอร์ไพรส์แหละแต่ว่า <laughs> คุณก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วอ่ะ
ใช่พี่ออฟจะหนีไปบางแสนโกรธ
อืมตอนนี้พี่ออฟก็หนีไปอาบน้ำอยู่ครับ <laughs> ใช่ไหม
แต่ดีแล้วที่หนีไปอาบน้ำเพราะว่าเราจะได้มีเวลามาไลฟ์ก่อน นะครับผมอุ้ยคนดูเยอะมาก
หืม
คนดูเยอะมาก
อุ้ย ทำไมเยอะจังเลยอะคราวนี้
สวัสดีครับ
อันนี้ครับ
เพิ่งสังเกต
เยอะมาก
คนดู สี่สิบเค นะครับ สี่สิบหมื่น ทุกคนนะครับผมสำหรับแฟนคลับอินเตอร์แล้วก็แฟนคลับ
สี่สิบหมื่น
สี่สิบหมื่น นะครับอินเตอร์นะครับผมต่างประเทศต่างๆนะครับผมแล้วก็แฟนคลับประเทศไทย สวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ
อันยอง
อันยอง
อันยองพี่นิว so cute เกิน
นี่ฮา ว
เฮียนิว so cute ใช่ไหมฮะ
คิ้ว
คิว คิวอยู่นี่ครับ
คิ้ว นี่คิ้วอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่คิวนี้
โอ้ยโอ้ย อืม
เจ็บตา
อืม ทิ่มเลย
สนสน อุ้ย
ฮะ อะอะไรหืม
ไม่มีอะไรครับ
ไม่ก็ <laughs> อืม
แต่แค่เป็น เราวะแวะมาไลฟ์แป๊บนึงนะครับผมเพราะว่าให้น้องบอกดีกว่า
อืมเพราะว่าวันนี้ครับตอนเอ่ออีกสิบสองนาทีครับวันนี้ผมกับเฮียจะมา
ให้หนูบอก
ประกาศชื่อด้อมของเรา
เหมือนจะไปออกรบยังไงไม่รู้
ใช่ <laughs> ก็ต้องฝากทุกคนเล่นเทรนด้วยนะครับ
ใช่สี่ทุ่มนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าด้อมเราจะชื่ออะไรนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เราบอกไปแล้วว่าเราไม่อยากประกาศธรรมดา ใช่
เราก็เลยมี
เราก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆใช่หวังว่าทุกคนจะชอบ
มีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆนิดหน่อยครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แต่ว่าผมผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆมัน
จริงเหรอ
อืม
<laughs> โอเค
ชอบมากๆอืมน่ารักมากเลย
น่ารักน่ารัก น่ารัก ทุกคนอาจจะได้เห็นในอีกหนึ่งมุมมองแต่น่ารัก
อืม
ใช่ครับผม
จะได้เห็นเฮียในอีกมุมหนึ่ง
จริงๆ จริงๆเราก่อนก่อนหน้าที่เราอยากเราอยากตั้งชื่อด้อมนานแล้วแล้วก็ได้เคยเฮียเคยแบบโพสต์แล้วว่าอยากชื่อด้อมว่าอะไรก็ research จากตรงนั้นแหละครับผมแล้วก็มา match กับคุยกับน้องเองเฮียเองอะไรเงี้ยแล้วเออพี่ออฟโอเคไหมอะไรยังไง
อืม อืม
นะครับผมก็เป็นการถกเถียงมาระยะเวลาไม่นานครับจริงๆไม่นานบางทีก็คิดในใจแบบใจตรงกันนะครับผม
<laughs> ไม่นานครับอืม อยากอืมก็หวังว่าทุกคนจะชอบแหละกลัวทุกคนไม่ชอบแต่คิดว่าคิดว่าคงชอบแหละครับผมก็ชอบ เฮียก็ชอบ
รักพวกเขามาก
สวัสดีอินโดนีเซียครับ
สวัสดีอินโดนีเซียนะครับ
Hi อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียมันสวัสดีว่าไงนะ Hi
อ่า นั่นสิอินโดนีเซียสวัสดีงั้นมันจำไม่ได้อะ
ก็ เป็นภาษาเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอินโด อ่ะเราไว้ในฐานที่เข้าใจครับ
จำภาษาอินโดไม่ได้อะ
มีคนถามลอยๆฮะ
อีกสิบนาที
อุ้ยสี่ห้าเคแล้ว
สี่สิบโอ้ย สี่สิบหกแล้วอ่ะ
ต้องชอบอยู่แล้ว สี่สิบหกคนเหรอ
สี่สิบหกเค 晚上好ครับ
เราก็จะอยู่เขาเรียกว่าอะไร
เออ อ๋อใช้คำนี้เหรอฉินหมิงอืมบอกคนบอกบอกทุกคนดีกว่า
ชินมิงเหรอ ชินมิง
เอ่อ今天晚上十点我和海哥会来来呃来告诉你们我们的群名
ชินมิง
群群群名嗯ใช่群名
ชินมิง ครับขอบคุณครับ ชื่อด้อมดีมากเลยซ้อมๆ <laughs> ก็เดี๋ยวก็
<laughs> ซ้อมทุกคนซ้อมดีใจซ้อมดีใจด้วยนะ
เราเราน่าจะอยู่จนถึงสามทุ่มสี่สิบ
อ๋อนี่นี่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะ
เจ็ด เจ็ดอ่ะเพื่อ
หรือว่า ห้าสิบเจ็ด
เพื่อเอ้ยสามทุ่มห้าสิบเจ็ด
ห้าห้าสิบเจ็ดใช่ไหม
เพื่อไปเตรียมตัวลงใน Twitter นะครับก็อยากให้ทุกคนมาเล่นเท
อืม ไม่เทด้วยนะเดี๋ยวทุกคนก็จะรู้ครับว่าแท็กนั้นคือแท็กอะไร
นปั่นเทน ใช่ครับผม ก็จะรู้คือแท็กอะไร
จะเป่าแล้วนะ
เอ้า จบเอาเลยเหรอ
ไม่ไม่กี่นาที
ตอนนี้พี่ออฟไปไหนตอนนี้ทุกคนกำลังทำเซอร์ไพรส์พี่ออฟนะทุกคนจะบอกนะ
โอ้ มาแล้วเหรอ
อืมพี่ออแต่เดี๋ยวรอให้รอนะให้พี่ออฟยืนรออยู่
มาแล้วเหรอ รอดีกว่า ห้านาที
เอาแป๊บนึงได้
ห้านาที
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไหม
ทุกคนทุกคนกำลังจะวางแผนเซอร์ไพรส์พี่ออฟนะครับ
โอเค ใช่ครับทุกคน เฮ้ยมาแล้วอะไรอ่ะ
หมูกระทะ
โอ้โห
วันนี้เรามีของกินเยอะมาก
ใช่ครับ
วันนี้เราจะ cheat day กันทุกคนนะ everything Jingle
โอ้ยผมชี้นอนทุกวันเลยอ่ะ อืม
อืม อุ้ยสิบแปดแล้ว
เยอะจังเลย สี่สิบแปดเคเนี่ย
เจมเจมสูจอยมาเจมสูอยู่ข้างบนนะครับ
สี่สิบแปด เค แล้ว
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะแต่วันนี้น่ารักนะ
หืม
ทำหน้าเมื่อกี้น่ารัก
ประกาศยังชาวด้อมส้มส้มฟ้าเนี่ยอ่ะ
ฮะ
ไลฟ์อยู่
แล้วหลุดเหรอ
รุนแรงเมื่อกี้พี่พูดอะไร
ชาวด้อม
เฮ้ย
ครับผมเดี๋ยวเราจะมูไปอีกห้าทีตลกอ่ะพี่ออฟลงลงมา Look so good together. Thank you for support us นะครับผมทุกคน
ขอบคุณครับ
ที่ support พวกเราแล้วก็เอ็นดูพวกเรา
เฮ้ยเมื่อกี้หลุดเหรอเขาไม่ได้ยินกัน ไม่ได้ยินหรอกเนาะ
ที่ support พวกเราและเอ็นดูพวกเรานะครับผมก็
อืม ไม่รู้ได้ยินไหม
อยู่ด้วยกันนานๆต่อไปเราก็จะใช้แฮชแท็ก นี้ไปตลอดนะแทนซี
อืม
หนูนิวหรือว่าใครอาจจะแบบทอม
โอ้ยห้าสิบเคคนดู
moment เก่าๆนะครับผม moment เก่าๆก็สามารถไปได้
เยอะมากอืม
ซีหนูนิวได้แต่ต่อไปเนี้ยที่จริงใช้ได้สองแท็กแหละ
อืม ใช่แต่ก็หลังหลังอืม
ใช่แต่แท็กนี้เป็นชื่อด้อมแบบจริงจัง
หลังจากนี้ก็จะใช้ชื่อนี้จริงจังครับ 嗯，呃，还有几分钟呢？สามสี่ห้าหกเจ็ด还有四分钟，我们会，嗯，我们会关直播的，请大家请大家多多关注我们的群名นะครับ บอกว่าเดี๋ยวอีกสี่นาทีจะไปแล้วก็ฝากให้ทุกคนติดตามชื่อด้อมเราด้วยนะ
ใช่อย่าลืมมาปั่นเทรนกันเยอะๆนะครับผม
ใช่ครับ
เป็นการเปิดซิงเทนเลยเนาะ
เออเปิดวันนี้เปิดวันนี้เปิดซิงเทนเลย
ใช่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 เป็นการเปิด
เปิดซิง
<laughs> ชอบคำว่าเปิดซิง
เปิดซิง <laughs> เปิดซิง แท็กของพวกเรา
Open Sing เชอรมนีอิชริประดิษฐ์
หึ
อิชริประดิษฐ์แปลว่า ไม่บอก
ไม่เอ้าฟังไม่รู้ฟังไม่ออกอ่ะ
ไปหาเอง
พูดว่าอะไรนะ
ทำเป็นไม่ได้ไม่ได้ยินแล้วกัน แต่เมื่อกี้ที่พอพี่เอาพูดมาก็
<laughs>
แอบงงเหมือนกันนะมันคืออะไร อาจจะเป็นอะไรสักอย่าง บ๊ายบายใครที่จะนอนแล้วฝันดีนะครับอันนี้เรารออยู่เขาดาว
ใช่ครับ
เขาดาวอยู่ครับผมตอนนี้
อีกแป๊บเดียว
อีกแป๊บเดียว
จะบอกแล้วนะ
ใช่ เราปิดประตูให้หน่อยได้ไหม
บอกแล้วนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
รูปสร้อยคอของคุณ
นี่เหรอ
เป็นพวงกุญแจครับผม
กุญแจครับ
สีดำทองครับผม
เปิดก่อน
เพลง Away You จะมาเมื่อไหร่เร็วๆนี้ครับผม บอกเลยว่าเร็วๆนี้แน่นอน
อยากปล่อย อยากให้ปล่อยแล้วชอบชอบเพลงเฮียไม่รู้
เร็วๆนี้เมื่อไหร่เร็วๆนี้ของเฮียก็มีเดือนสองเดือนสามเดือน
<laughs>
ไม่เกินเดือนผมว่าอะ แต่จะถ่าย เอ็ม วี เร็วๆนี้ครับ
อืม
ทำอะไรอ่ะ <laughs> ให้บราซิล
ไม่ปลดเหรอ แหม โอเค
ก็มันไม่เมื่อกี้ตอนแรกทำแขนอย่างเงี้ยแล้วมันอึดอัดไงเราก็เลยปลดหนึ่งอีกหนึ่งเม็ด
โอเค อืม
ห่วงเหรอ
ตามใจ ติดไปแล้วรอบหนึ่ง
ไหนบอกว่าแบบให้เขาภูมิใจกับร่างกายไง
อืม
นิวนิวเคยบอกพี่นะ
แล้วถอดไปเลยก็ได้
เนาะจะได้อยู่แบบสองคนก็ไม่ได้อยู่ เนาะ หยอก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 
แรงนะ ก็ค่อยลงมา
หยอกหยอกหยอก แหม ห้าเอ็ดเคแล้วห้าสองแล้ว
ห้าสิบสองจุดสี่แล้ว จุดหกแล้ว
เฮ้ยแก๊ปเลย ฮัลโหลครับ
ข้างบนนี่คือเพลงกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถึงร้านใช่ไหมครับได้ครับ
ครับทุกคน จริงๆเราหวังว่าทุกคนจะชอบแหละเพราะว่าเป็นชื่อที่เราชอบ เนาะ
อืม
เราคิดว่ามัน spoil แล้วกัน เพราะว่าอีกสองทีเดี๋ยวเราจะ move แล้วนะครับผมเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
ใช่เราจะไปแล้ว
น่ารักตอนแรกก็มีติดใจอยู่ สองชื่อแหละแล้วก็มันดูแบบ
โอ้
แบบนี้ดีกว่าเรารู้สึกว่ามันมีความ
เหมาะ อันนี้น่ารักแล้ว
ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฮะ เรียกว่าความ
มันมันมันดูไม่ธรรมดา ใช่แต่บางอันก็คิดว่าดูธรรมดา
น่ะอืม ดูทำอ่ะมันเป็นมันเป็นอะไรที่ทำอะไรที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา
เออมันดูธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดา ใช่เหมือนเฮีย เฮียที่ดูเหมือนธรรมดาแต่จริงแล้วเฮียไม่ธรรมดา
ยังไง
ไม่ได้คิดเลยพูดไป
คิดไม่ออก
รอฟันดีครับ
ก็ดูธรรมดาแต่ก็ดูไม่ธรรมดาแหละ
ใช่
เนาะ
อืมก็
คือแบบมันก็คือสีดอมอะอ่ะ
อ่ะ พี่ออฟ
อ่ะ ไม่เป็นไรพี่ออฟ
เขารู้กันหมดแล้วมึงนี่
ใครอิจฉาริษยา รอดูคิวที่พา อี พี เก้านะครับตัวนั้นก็จะเข้มข้นแล้วเฮ้ยห้าสิบเจ็ดแล้วมาเดี๋ยวเราฝากด้วยอ่ะฝากเดี๋ยวเราต้องไปโพสต์
อืม ทุกคนครับจะจะสี่ทุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอ่อไปเตรียมตัวประกาศชื่อด้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะลาจากไลฟ์นี้ไปแล้วครับ <laughs> ลาจาก <laughs> ฝากทุกคนด้วยนะอีกแป๊บเดียวเองจะประกาศแล้วใช่ไหม
ลาจาก
โอ้ย
ฝากด้วยนะครับปั่นเทรนด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปปั่นเทรนแล้วก็ช่วยกัน
อืม
นะครับผม แล้วเจอกันนะครับ
ครับ
ฝากด้วยขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามาดูและ support zeenunew นะครับผมแล้วก็
อีกโอ้ยห้าสิบสาม
ที่อยู่กับเราไป ที่อยู่กับเราตั้งแต่แรกนะครับผมแล้วก็คนรู้จักใหม่นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับขอให้มีความสุขนะครับผมรักษาสุขภาพด้วยครับผมตอนนี้
อืม
ไปแล้วครับ
ครับ我们要离开了大家请多多关注我们的群名นะครับ再见
ไปเจีย
ปีสาม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณมากครับ
รอดูด้วยนะ ครับ
Thank you for support us บ๊ายบาย
อืมบ๊ายบาย โอ้ยดิบอุ้ย
อุ๊ย
ดิบ
ยิ้มทำอะไรล่วงบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ย นี่กวนมัน
ห้าแปดแล้ว
มันยิ้มมันยิ้มมันยิ้มแกล้ง
ห้าแปดคนดูเหรอ
บ๊ายบายครับทุกคน
อ้าวไม่ใช่ครับเวลา
ฝากด้วยนะยัง
<laughs> บ๊ายบาย ยังอยู่